ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นความเคลื่อนไหวต่อเนื่องครับแล้วก็กลายเป็นการปะทะคารมกันอย่างดุเดือดด้านหนึ่งก็คือสสและอีกด้านหนึ่งก็คือชาวบ้านในพื้นที่นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของชาวบ้านหนองพะวาที่มีการปะทะคารมกันอย่างดุเดือดกับทางสสจังหวัดระยองจนถึงขั้นเรียกว่าแทบจะหวิดวางมวยกันก็ว่าได้นะครับหลังจากที่เชื่อว่ามีการปล่อยให้รถขนกากสารเคมีที่ชาวจังหวัดชลบุรีเขาไล่เนี่ยนะครับเขาไม่ยอมให้เข้าพื้นที่ไล่กลับมาที่จังหวัดระยองนะครับก็กลับมาคืนอยู่ที่โรงงานที่จังหวัดระยองอีกครั้งก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาไม่พอใจครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสสต้องชี้แจงก่อนให้ทุกคนรู้ให้ชาวบ้านรู้ ถูกป่ะเพราะทุกคนก็ติดตามอยู่แล้วไม่ใช่ว่าให้รถมาเข้าแล้วคุณถึงมาพูด
ผมไม่ได้ให้รถเข้าย้ำอีกครั้ง
โอเค
ผมโกรธมากถ้ากล่าวหาผมให้รถเข้าไม่ใช่อำนาจผมด้วยซ้ำ
แต่รถ ก็ใช่แต่รถมันเข้าไปแล้วแต่ทุกคนอ่ะคุณบอกว่าท่านสสบอกว่าผู้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้คุณไปประชุมอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่มีการชี้แจงเลย
ประชุมพรุ่งนี้ 13:30
ก็ใช่แต่ต้องบอกว่ารถน่ะเขามานะเพราะคุณรู้ตลอดเวลาแต่พวกเราซึ่งเป็นชาวบ้านคือเราไม่รู้เรื่องเลยโอเคขอโทษ ที่จุพูดไม่ดีแต่ต้องเข้าใจว่าคือเราต่อสู้ทุกวันนี้เพื่ออะไร
ผมไม่สู้เหรอ
อยู่ๆคุณขุดไปคุณขุดมาอ้าวคุณรู้พวกคุณรู้แต่เราชาวบ้านเราไม่รู้จิ๊กก็บอกแล้วว่าจุเป็นกำนันบ้านนอกจุไม่เคยรู้เรื่องอะไรเข้าใจปะ
แล้วทำไมไม่คุย
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่โทรมาบอกชาวบ้านอ่ะเราอยู่กับชาวบ้านเราไม่ได้เข้าไป
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับเป็นเหตุการณ์ปะทะกันที่บริเวณหน้าโรงงานวินโพรเสสที่จังหวัดระยองเมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับ คือเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเขาทราบข่าวว่ามีรถขนกากสารเคมีนะครับ กลับมาจากโรงงานในจังหวัดชลบุรีแล้วเข้าไปในโรงงานครับ โดยนางสาวผ่องพันธ์เจริญรมกำนันตำบลบางบุตรพร้อมกับชาวบ้านก็พากันไปที่หน้าโรงงานครับแล้วก็เกิดเป็นภาพดังกล่าวคือปะทะคารมกันกับทางนายชุติพงศ์พิภพภิญโญสสจังหวัดระยองของพรรคก้าวไกล คือกล่าวหาว่านายชุติพงศ์เนี่ยนะครับปล่อยให้รถขนกากสารเคมีเข้าไปในโรงงานแล้วก็เป็นผู้สั่งการให้นำกากสารเคมีเข้าไปเก็บในโรงงานตามเดิม ทีนี้ทางฝั่งของสสก็คือนายชุติพงศ์ก็ยืนยันบอกว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่ผู้สั่งการ ทำให้ต่างฝ่ายต่างก็โต้เถียงนะครับแล้วก็จนหวิดจะวางมวยกัน จนกระทั่งก็มีผู้ที่เข้ามาห้ามปรามทีนี้ก็เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้พูดคุยแล้วก็หาข้อสรุปกันโดยวันนี้ในช่วงบ่ายเนี่ยจะมีการประชุมกับทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ขณะที่นายชุติพงศ์เนี่ยก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวนี้ครับย้ำบอกว่าตนเองมีความกังวลไม่ต่างจากชาวบ้านครับแต่ว่าอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่ส่วนราชการ กากสารเคมีที่ขนกลับมาก็ยังไม่ได้เอาลงจากรถเนื่องจากว่าอำนาจการจัดการของกลางเนี่ยอยู่ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งอุตสาหกรรมจังหวัดจะต้องมาดูพื้นที่หน้างานก่อนว่าจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรจัดการอย่างไร นายชุติพงศ์ยังได้ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่มีการปะทะกันกับชาวบ้านโดยระบุบอกว่าภาพที่ดูรุนแรงเนื่องจากว่าไม่พอใจที่ถูกกล่าวหาว่าปล่อยให้รถขนกากสารเคมีเนี่ยเข้าไปในโรงงานทั้งที่ตนเองก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงที่หน้าโรงงานเช่นเดียวกัน พร้อมกันนี้ยังได้แนะไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับให้หาทางออกการนำสารเคมีไปกำจัดอย่างเหมาะสมครับแล้วก็จะต้องชัดเจนด้วยครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการขนไปไปมามาแล้วก็เกิดเหตุปะทะกันเกิดเหตุทะเลาะกันอย่างนี้ครับ
ราชการสั่งการและตัดสินใจหมดก็อยู่ที่ราชการ แล้วก็คนที่ขนของมาเขาก็ยังไม่ได้กลับ ผมก็มีความ เป็นกังวลเหมือนกันว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยราชการไม่ทำงานเลย ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดมีภาพออกไปที่ดูรุนแรง ผมเองก็อาจจะต้องขออภัย ด้วย เพราะว่าผมเองก็รู้สึกไม่สบายใจที่ถูกกล่าวหาว่าผมปล่อยรถเข้าไปเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เราเองต่างเพิ่งมาแล้วก็กำลังงงว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ก็เห็นใจทุกฝ่าย
คือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ชาวบ้านที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเขามีการรวมตัวกันปิดทางเข้าโรงงานที่รับทำลายกากอลูมิเนียมดรอส จากทางบริษัทวินโพรเสส เพื่อไม่ให้มีการขนกากสารเคมี300 ตันลงจากรถแล้วก็มีการกดดันให้ขนกลับไปที่โรงงานต้นทางก็คือที่จังหวัดระยองเพราะเกรงว่าจะเกิดผลกระทบอื่นๆตามมานะครับทีนี้ภายหลังจากที่รถบรรทุกขนย้ายกากสารเคมีเคลื่อนออกจากโรงงานที่จังหวัดชลบุรีเพื่อจะส่งกลับไปที่จังหวัดระยองชาวบ้านต่างก็ส่งเสียงร้องด้วยความดีใจพร้อมกับปักหลักเฝ้าดูการขนย้ายเพื่อให้แน่ใจครับว่าจะไม่มีการขนย้ายกากสารเคมีเนี่ยกลับมาอีกครับก่อนที่จะเกิดเป็นภาพชาวบ้านและสสจังหวัดระยองปะทะคารมกันเพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดระยองเองก็คัดค้านการที่จะรับกากสารเคมีกลับต้นทางเช่นเดียวกันครับ